สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ผมนายสุชัยพลเดชา ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ปวช ปี สอง ครับผม วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบจานดาวเทียมที่ใช้ในบ้านเรากันนะครับ ระบบจานดาวเทียมที่ใช้ในบ้านเราณปัจจุบันมีอยู่ สอง ระบบคือระบบ C band และระบบ Ku Band ครับผม ระบบ C band ส่งสัญญาณมายังโลกในช่องความถี่ สามจุดสี่ ถึง สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์สามารถส่งคลื่นสัญญาณความถี่และครอบคลุมได้ในหลายประเทศ ส่วนระบบ Ku Band ส่งคลื่นความถี่มายังโลกในในช่องสัญญาณความถี่ สิบ ถึง สิบสอง กิกะเฮิรตซ์สามารถส่งสัญญาณควบคุมพื้นที่ได้น้อย เหมาะสำหรับใช้ส่งสัญญาณภายในประเทศ นอกจากนี้ยังมีความแตกต่างด้านอื่นอีกด้วย เช่น ความเข้มของสัญญาณ C band จะเบากว่า Ku Band C band จะรับสัญญาณได้กว้างขวางทั่วทั้งทวีป ส่วน Ku Band จะรับสัญญาณได้เฉพาะภายในประเทศเท่านั้น ลักษณะ C band จะเป็นจานลักษณะตะแกรงทึบทรงกลม ขึ้นรูปโดยพาราโบลิก มีขนาดใหญ่กว่า สองถึงสาม เท่าของ Ku band ส่วน Ku band จะเป็นจานทึบออฟเซตรูปไข่ ในส่วนหัวรับสัญญาณ ในทางเทคนิคเรียกว่า L N B F Low Noise Block Down Frequency เป็นตัวแปลงสัญญาณความถี่สูงให้ต่ำลง เหมาะสำหรับเครื่องรับสัญญาณ Receiver ระบบ Ku band เป็นระบบส่งสัญญาณคลื่นความถี่สูง มีปัญหาเมื่อฝนตกหนัก ส่วนระบบ C band จะเหนือกว่าตรงที่เมื่อฝนตกหนักจะไม่มีปัญหาสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้ดูคลิปนี้แล้วคงเข้าใจระบบจานดาวเทียมในบ้านเรามากขึ้น